เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม เว็บไซต์ Yahoo อ้างนิตยสาร US Weekly รายงานถึงการฉลองครบรอบเสกสมรส 2 ปี ของเจ้าชายแฮร์รี่ และเมแกนมาร์เคิล พระชายา เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมว่า เป็นไปอย่างเรียบง่าย US Weekly อ้างแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่า เมแกนออกแบบการ์ดเพื่อมอบให้กับเจ้าชายแฮร์รี่ในวันพิเศษนี้ พร้อมทั้งเขียนความในใจ แสดงความรักที่เธอมีต่อเจ้าชายแฮร์รี่ ด้วยลายมืออันสวยงามของเธอ ส่วนเจ้าชายแฮร์รี่มอบกุหลาบช่อโตอย่างสวยงาม พร้อมทั้งแหวนอีกวงที่เมแกนชอบเป็นของขวัญ ขณะที่โอมิสโกบีนักข่าวสายวังได้พูดคุยกับแหล่งข่าวรายหนึ่ง ที่เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฮาร์เปอร์บาซ่าว่าเจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาได้ฉลองวันพิเศษนี้ เงียบๆ เป็นส่วนตัวที่บ้านพักในนครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา กับอาชีพระโอรสพระชันษา1 ปี โดยทรงวางมือจากโทรศัพท์ งานและหน้าจอทุกอย่าง เพื่อฉลองช่วงเวลาพิเศษสุดนี้กับครอบครัว